สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกนะคะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับรถมือสองศูนย์รวมรถยนต์มือสองนะคะ ที่มีมากกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะคะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เบสคาร์ออโต้ค่ะสาขาร่มเกล้ามีนบุรีนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสาขาใหญ่เลยนะคะ ของเต็นท์เบสคาร์ออโต้ของเรานะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทางเราค่ะมีมากถึง 3 สาขาด้วยกันเลยนะคะ มีทั้งสาขาเสรีไทยค่ะ แล้วก็สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเป็นของเรานะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทางเรานะคะ อย่างที่หยกได้บอกไปเบื้องต้นค่ะ มีรถยนต์มากกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะคะ อย่างเช่นนะคะ รถยนต์ที่หายากมากที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ อย่างตัว Toyota Majesty นะคะ ที่ไหนไม่มีค่ะ Best Car Auto ของเรามีนะคะ มีทั้งตัวพรีเมียมค่ะ แล้วก็ตัวแกรนนะคะ มีทั้งสีขาวค่ะ แล้วก็สีดำนะคะ ภายในจะเป็นเบาะดำหรือเบาะเบจค่ะ Best Car Auto ของเราก็มีนะคะ หรือลูกค้าจะหาเป็นตัว Toyota นะคะ Fortuner ค่ะ ทางเรานะคะมีทั้งหน้ายักษ์ค่ะ หน้าแชมป์ค่ะ หรือว่าหน้า New Fortuner นะคะ และรวมไปถึงรุ่นล่าสุดค่ะ อย่างตัว Toyota Legender ค่ะ Best Car Auto ของเราก็มีนะคะ ไม่ขับไปเพียงแค่หลักพันเท่านั้นเลยทีเดียวค่ะ ค่ะหรือจะหาเป็นรถยุโรปแบบคันนี้นะคะ อย่างเช่นเบนซ์คันนี้ค่ะ หรือว่า BMW นะคะ Best Car Auto ของเราก็มีค่ะที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ หรือจะหานะคะเป็นรถเก๋งขนาดเล็กแบบนี้นะคะ ยุคนี้น้ำมันแพงนะคะ Best Car Auto ของเราก็มีค่ะ มีเรียกได้ว่ามีครบทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Honda City Honda Mio ค่ะ Nissan Juke นะคะ ที่นี่ที่เดียวมีเช่นกันค่ะ และสายลุยสายซิ่งนะคะ ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของรถกระบะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ford ค่ะ หรือว่า All New นะคะ Isuzu All New ค่ะ เราก็มีอีกเช่นกันนะคะ หรือจะหานะคะเป็นตัว Toyota Fortuner ค่ะหน้ายักษ์กับหน้าแชมป์แบบนี้นะคะ Best Car Auto ของเราก็มีเช่นกันค่ะ รถที่หายากมากที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ อย่างตัว Chevrolet Trailblazer คันนี้นะคะ เราก็มีนะคะในส่วนนี้เรียกได้ว่ามีครอบคลุมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นรถยนต์ SUV PPV คันนี้นะคะ ตัว Isuzu Mu X ค่ะ หรือว่าจะเป็นตัว Mitsubishi Pajero Sport นะคะ หรือว่าจะหาเป็นอย่างเช่นตัว Nissan X-Trail ค่ะ เราก็มีนะคะอีกเช่นกันนะคะ เรียกได้ว่ามีครอบคลุมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยค่ะ ที่นี่ที่เดียวค่ะกับ Best Car Auto ของเราค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หาเป็นรถยนต์มือสองนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะกับ Best Car ของเรานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทางเรานะคะ อย่างที่บอกไปเป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองค่ะ มากกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะคะ และทาง Best Car ของเราค่ะ ยังมีบริการรับซื้อขายเทิร์นค่ะ รถยนต์มือสองนะคะ เรียกได้ว่าให้ราคาดีมากๆเลยนะคะ สามารถเข้ามาชมเข้ามาตีราคากันหน้างานเลยได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหยกขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของหยกค่ะ ชื่อเพจนะคะ Baiyok Best Car Auto ค่ะ และช่องยูทูบนะคะ Raweewan รถมือสองค่ะ หรือว่าจะ add Line ID เพิ่มเติมได้นะคะที่ 096 ค่ะ 1015676 ค่ะ หรือว่าจะโทรเบอร์โดยตรงก็ได้นะคะ กับเซลล์หยกค่ะ 0655495296 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้หยกด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันได้นะคะที่ Best Car Auto ค่ะ สวัสดีค่ะ